OPPO นะครับได้จัดงาน Innoday นะครับแน่นอนครับนั่นก็คือเป็นการแสดงนวัตกรรม นอกจากในเรื่องของสิ่งที่อยู่ในมือถือหรือว่าสมาร์ทวอทช์อะไรต่างๆนั้นน่ะหูฟังแล้วก็เครื่องเล่นเพลงต่างๆ OPPO ก็ได้ทำนะครับ ในรอบนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกับในนวัตกรรมตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือของ OPPO นะครับ แต่ว่าที่คุณได้เห็นก็คือจะเป็น gadget ล้ำๆนะครับ และมือถือเครื่องนี้ครับ OPPO Find N2 ซึ่งเป็นมือถือพับได้นะครับ รุ่นที่ 2 นะครับ ไม่ใช่รุ่นแรกจากทาง OPPO นะครับ โดยยังคงเน้นคอนเซปต์ที่เรียกได้ว่าบางนะครับ เบา แล้วก็ขนาดยังคงจับกระชับมือเหมือนเดิมนะครับ ก็คือคอนเซปต์นั้นค่อนข้างดี โดยหน้าจอนะครับจะมีขนาดประมาณช่วง 5 นิ้วนะครับ แล้วก็กางออกสุดอยู่ที่ 7 นิ้วนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ compact ดีใช้ได้นะครับ แล้วก็ body นะครับค่อนข้างจะเป็นอลูมิเนียมเกรดดีเหมือนกัน ขอบตัวเครื่องค่อนข้างบาง แล้วก็ครั้งนี้นะครับในเรื่องของตัวที่เป็นบานพับนั้นออกแบบได้ดีนะครับ มีการใช้คาร์บอนไฟเบอร์ทำให้เครื่องนั้นเบามากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็สามารถกางได้ค่อนข้างหลากหลายองศาที่คุณเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แน่นอนครับระบบสแกนนิ้วยังอยู่ด้านข้าง แล้วก็จุดเด่นของมันก็คือเมื่อเรากางแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะพิมพ์งานได้ แต่ว่ามันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าตัวของความสูงของหน้าจอนั้นค่อนข้างที่จะน้อยเมื่อเทียบกับคู่แข่ง อย่างไรก็ตามครับ กล้องหลังนะครับ ก็จะมีการจับกับ Hasselblad โดยความละเอียดกล้องหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล กล้องตัว 48 ล้านพิกเซลเป็น Ultra Wide แล้วก็ตัว telephoto อยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลสุดได้ 2 เท่านะครับ แล้วก็กล้องหน้าแน่นอนทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านในด้านนอกจะมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดแค่ Full HD เท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการจับเครื่องจริงว่ามันจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ
อันนี้นะครับก็เดี๋ยว preview สั้นๆนะครับสำหรับ OPPO Find N2 นะครับซึ่งเปิดตัวแล้วในประเทศจีนนะครับแต่ว่ามีโอกาสได้สัมผัสก็คือใครที่อยากสัมผัสก็มา OPPO Innoday ที่ Lido ได้นะครับก็แน่นอนครับว่ามันก็เป็นมือถือที่มีลักษณะก็คือเป็นพับได้เพราะว่าตัวเครื่องนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ตัวบานนั้นอ่ะค่อนข้างดูดีนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นวัสดุแบบหนังนะครับแล้วก็กล้องก็จะเป็นความละเอียด50 ล้านพิกเซลนะครับไม่ต้องถามว่ายกมาจากใครครับมายกมาจากไอตัว OPPO ตัว Find 5 Pro นะครับแล้วก็แน่นอนครับหน้าจอที่คุณเห็นอยู่นี้ครับนั่นคืออยู่ที่ขนาด 5.54 นิ้วนะครับ AMOLED แล้วก็เป็นแบบ refresh rate อยู่ที่ 120 นะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะกางออกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะกางออกจากไร ตอนนี้เรากางออกนะครับ โดยหน้าจอของมันนะครับ จะกว้างสุดนะครับ อยู่ที่ 7.1 นิ้วนะครับ เป็น AMOLED แล้วก็สังเกตภายนอกก็คือว่าถ้าเรากางสุดเนี่ยมันจะแทบจะไม่มีรอยต่อเลย คือรอยต่อค่อนข้างน้อยเนี่ย เห็นแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับ บานพับนั้น มีความ smooth แล้วก็นิ่มอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องก็จะมีโหมดต่างๆที่เป็นสไตล์ OPPO นะครับ ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดี เนี่ยแล้วก็มีหลากหลายโหมดให้เล่นนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับ ของมือถือที่ในเรื่องของการพับได้เป็นหลักนะครับ ส่วนราคายังไม่เปิดเผย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะขายทั่วโลกหรือเปล่า แต่ว่ามีอีกรุ่นหนึ่งที่ขายทั่วโลกแน่ๆ ส่วนขุมพลังตัวนี้ก็คือ Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ แล้วก็มี ตัวชิปนะครับ เป็น MariSilicon เหมือนกับไฟ 5 Pro เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับมือถือตัวนี้ครับ Find N2 มือถือพับได้รุ่นที่2จาก OPPO ครับ
สำหรับในเรื่องของคุณภาพการถ่ายภาพด้วย OPPO Find N2 จากที่ผมได้ทดลองมานะครับ ภาพออกมานั้นค่อนข้างที่จะคมชัดตามสไตล์ของ OPPO อยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของการป้องกันภาพสั่นไหวนั้นค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ในเรื่องของ detail ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ คือการซูม แล้วก็ตัวกล้องนั้นรองรับการซูมแบบ optical สูงสุดถึง 20 เท่านะครับ แล้วก็การเก็บรายละเอียดนั้นต่างๆ ก็ในบูธก็มีอยู่พอสมควรให้ได้ถ่ายเล่นๆ แต่ว่าเนื่องจากว่าในงาน Innoday นั้นอ่ะมันจัดในพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดทำให้เราต้องเลือกใช้ในรูปแบบจำกัดเท่านั้นนะครับ ภาพออกมาก็เลยจะเป็นลักษณะแบบที่คุณได้เห็นทั้งหมดนี้ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของวิดีโอกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไร
นะครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองซูมนะครับ ในเลนส์ ultra wide ไม่สามารถซูมได้ ระยะ 1 เท่านะครับ เราจะซูมนะครับเข้าไป ตอนนี้นะครับ ก็ระยะได้ประมาณ 2 3 4 นะครับ 5 6 ได้สุดๆ10 เท่านะครับ แบบ 60 frame rate ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่าระยะที่แนะนำจริงอ่ะ ประมาณ 2.5 ถึง 3 เท่าเนี่ยกำลังสวยครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าเก็บได้ดี อันนี้ก็จะเป็นตัวของกล้องด้านในนะครับสำหรับวิดีโอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ insert อีกภาพหนึ่งก็คือ เวลาผมถือนะครับ มันจะเป็นอย่างไรด้วยนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือรู้สึกว่าในการถือเนี่ย มันจะค่อนข้างเล็กกว่ามือถือปกติทั่วไปอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกล้องด้านนอกนะครับ แต่ว่าเราปรับไปโหมดละลายหลังนะครับ เพื่อสังเกตว่าภาพนั้นนะค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าถามแล้วมันก็คือการละลายหลังด้วยซอฟต์แวร์นะครับ แต่ว่าถามว่ามันก็เนียนไหมก็เนียนครับ เพราะว่าในเรื่องของการตัด ขอบอะไรต่างๆนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ก็เห็นไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับในงานของ OPPO Innoday Thailand 2022 นะครับ ที่จัดขึ้นที่ Lido นะครับ Connect อยู่ที่สยามนั่นเอง BTS สยาม แล้วก็สยามสแควร์นะครับ เราสามารถที่จะไปรับชม แล้วก็จับสัมผัส gadget ทั้งหมดจากทาง OPPO ได้นะครับ ตั้งแต่ วันนี้นะครับ ก็คือวันอาทิตย์ที่คลิปขึ้นนั้นเป็นวันสุดท้ายครับ แต่ว่าที่จริงงานจัดมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ ใครที่อยากไปดูว่าเอ้ย OPPO ในเวอร์ชั่นของต่างประเทศนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็มีนวัตกรรมอย่างไรนะครับ แม้ว่าในรอบนี้อาจจะดูว่าเอามาน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังคงมีอะไรให้เราได้สัมผัสอยู่ โดยเฉพาะมือถืออย่าง Find N2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องลุ้นกันหนักหน่อยว่า จะมาจำหน่ายทั่วโลกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเบื้องต้นนั้นข้อมูลระบุว่าเฮ้ยมันจะขายแค่ประเทศจีนเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วก็รวมไปถึงใน Facebook.com/bigglive บอกครับ